คือที่ผ่านมาเนี่ยกฟภ.ได้มีการส่งหนังสือ ไปถามหลายหน่วยงานนะฮะเกี่ยวกับข้อพิจารณาในการระงับการจ่ายไฟ
ค่ะ อือฮึ
ไปถามความเห็นหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ก็คือแปลว่ากฟภ.ก็
มี action แล้ว
ร้อนใจ จากการที่ถูกจี้ถามใช่ไหม
ใช่นะฮะโดยหน่วยงานที่มีการส่งหนังสือ
โอเค
ไปถามเนี่ยนะครับเป็นเอกสารชื่อเรื่องว่าขอความอนุเคราะห์พิจารณาเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือความมั่นคงของประเทศรวมทั้งพิจารณาผลกระทบและการเตรียมพร้อมหากเกิดกรณีการระงับการให้บริการจำหน่ายไฟฟ้าข้ามพรมแดน
ค่ะ
มีหลายหน่วยงานที่ได้รับหนังสือฉบับนี้
อือฮึ
จากทางกฟภ.หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อืม
อาทิผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง
ค่ะ
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 14 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี
อื
นะฮะ
ม
นี่คือฝ่ายความมั่นคง
คือถามไปหมดเลย
ยังไม่จบ
ทั้งฝ่ายความมั่นคงที่อยู่ในมหาดไทยเองแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงที่อยู่ under กลาโหม
ใช่นะฮะ
แล้วมีอะไรอีก
มี ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ท่านเป็นประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาอำเภอแม่สาย ก็ส่งหนังสือไปถาม
ค่ะ อ่าฮะ
การต่างประเทศก็มี
อ่า
ส่งไปนะครับตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมปี 2567 ส่งหนังสือถึงอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
เดือนธันวาคม 2567 ส่งหนังสือถึงอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกกระทรวงการต่างประเทศไปอีกรอบนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็มาล่าสุด 7 มกราคม ปี 68 นี่เอง
อืม
กฟภ.ได้ทำหนังสือถึงเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
อืม
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรื่องการขอความอนุเคราะห์พิจารณาตรวจสอบบริษัทผู้ขอซื้อไฟฟ้าและกรรมการหรือผู้บริหารของบริษัทผู้ขอซื้อไฟฟ้าโดยมีประเด็นเกี่ยวข้องกับกระบวนค้ายาเสพติดและกระบวนการฟอกเงินของผู้ได้รับสัมปทานรวมถึงประเด็นความสงบเรียบร้อย แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากหน่วยงานเหล่านี้
อืม หนังสือฉบับสุดท้ายคือ7 มกราใช่ไหม แล้วฉบับแรกที่ส่งคือเมื่อไหร่นะคะ
ตามรายงานคือ 7 มกราคม
อ่าฮะแล้วอันแรกๆอ่ะ
ฉ บับแรกนี่เกิดขึ้น สิงหาคมปี 67 หลายเดือนนะ
โห จากสิงหา 67
ครับผม
จนถึงตอนนี้ ยังไม่มีหน่วยงานความมั่นคงไหนยืนยัน
ตอบรับออกมา นี่คือปัญหาแล้วนะ
ว่าอันพื้นที่นั้นมีปัญหาอันนี้เป็นปัญหา เหมือนกฟภกำลังทำหน้าที่
ครับ
ประจาน
อย่าเรียกว่าประจานเลยเรียกว่า
ประจานแทบจะทุกหน่วยงานความมั่นคง
รายงานให้ทราบ ว่าทำได้ทำในสิ่งที่ผมต้องทำแล้วนะ
ใช่
อืม
แต่การที่เขายังไม่ได้รับคำตอบจากใครมาจนถึงวันนี้
เออ ครับ
มันถือเป็นการประจานตัวเองของทุกๆหน่วยงานที่ได้รับหนังสือไปหรือเปล่า
อืมนะฮะ
เออ
อันนี้เป็นรายงานข่าวออกมา
อ่ะบอกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะซึ่งในนั้นมีหน่วยงานที่ under กลาโหมด้วยไหมคะ
ก็เยอะนะ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่14ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรี
อืม อืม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  โอเค
และอีกหลายหน่วยงาน
ก็บอกคิดว่า
เออ
ต่อไปถ้าสื่อจะไปถามใครก็ไม่ต้องไปถามมหาดไทยแล้วล่ะ
ครับ
ต้องไปถามกลาโหม
เออ
อืม
ผมว่าตอนนี้ทางด้านของกระทรวงมหาดไทยก็เริ่มจะแบกรับกันไว้ไม่อยู่แล้วนะกฟภ.เองก็รับไม่ไหวแล้ว ถึงได้มี
ก็
action แบบนี้ออกมา
แต่เขาก็มี action มาตั้งแต่สิงหาเนาะ
ถูกต้องแต่ว่า
เออก่อนที่จะมีการจี้ถามเขาซะอีกอ่ะ
มันไม่เคยปรากฏผ่านสื่อไงแต่รอบนี้มันเริ่มปรากฏผ่านสื่อแล้วว่ากฟภ.ได้ทำอะไรแล้วบ้างโปรโตคอลของงานมันเป็นยังไงแล้วกฟภ.
อืม เขาก็ทำแบบเงียบๆมา
กำลังทำอะไรอยู่
อืม
ถามว่ากฟภ.
โอเค
มีอำนาจในการตัดสินใจอยู่ดีๆจะตัดไฟได้เลยไหมกฎหมายไม่ให้นี่
ไม่ได้ค่ะคือโดยหน้าที่เนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ไปสืบหาข่าว
เออ ครับ
เกี่ยวกับความมั่นคงไง
เขาเป็นเรื่องของเทคนิคแล้ว
ใช่ใช่เออ
อ่า
<laughs> มันคืออย่างนั้น
อ่า
เออ
นะฮะ
เหมือนเราจะตัดไฟบ้านไหน
ครับ
แล้วเออเราบอกว่าบ้านเนี้ยมีการกระทำ ผิดกฎหมายเราต้องตัดไฟเนี่ย
อืม ครับ
แล้วมันยังไม่เกิดการตัดไฟเนี่ยเราไปโทษช่างไฟเหรอ
อืม ช่างไฟก็ตัดเองไม่ได้นะมันต้องมีคนบอกให้ช่างไฟไปตัด
เออ ใช่ใช่
อ่า
มันก็ตามนั้นนะคะแต่ว่างานนี้มันทำให้เห็นว่า
ครับผม
รัฐบาลมีปัญหานะคะ
อืม
อืม